ในมุมของพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติออกมาแบบนี้ก็น่าจะเป็นผลดีทั้งกับพรรคก้าวไกลและเป็นผลดีในภาพรวม
อืม
เพราะมันหมายถึงการไม่ได้ล็อกแล้วไงว่าจะมาโหวตซ้ำไม่ได้
อา
เหมือนที่คุณพิธาเผชิญก่อนหน้านี้
แต่ยังไงก็ต้องรอศาลอยู่ดีมา
ใช่คุณชัยธวัชบอกเป็นผลดีโดยรวมไม่ใช่เฉพาะกับพรรคก้าวไกลเท่านั้นโดยเฉพาะฝั่งแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าจะเป็นใครซ้ำได้
อา
คือถ้าสุดท้ายศาลวินิจฉัยออกมา
เช่น คนของเพื่อไทยก็ซ้ำได้
อ่า ก้าวไกลก็อาจจะลุ้นได้อีกรอบหนึ่ง
อ้อ
คุณชัยธวัชบอกเท่ากับว่าเรามีโอกาสความเป็นไปได้ที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกซ้ำกันได้อีกสามารถที่จะรวบรวมเสียงเพิ่มขึ้นไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวและต้องเปลี่ยนตัวเลย ก่อนหน้านี้ก็มีความกังวล ปฏิเสธไม่ได้เช่นถ้าเสนอแคนดิเดตนายกหลักของเพื่อไทยแล้วครั้งเดียวไม่ผ่านก็หมดโอกาสนะเพื่อไทยมีสามคนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เสนอไปจนหมดทำยังไง
เออ
ต้องข้ามขั้วแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่จะบอกว่าจำเป็นจะต้องดึงพรรคนั้นพรรคนี้เข้ามาร่วมเพื่อให้ชัวร์เพราะฉะนั้นตรงนี้พอโหวตซ้ำได้เนี่ยมันไม่จำเป็นอีกแล้วถ้าหากมีการปลดล็อกออกไปคุณชัยธวัชพูดถึงการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินแนบท้ายคำร้องขอให้ชะลอ การโหวตออกไปก่อนเนี่ยจะทำให้ได้เป็นผลดีทำให้รวมเสียงสวได้เพิ่มหรือไม่พอมีเวลาเพิ่มขึ้นคุณชัยธวัชก็บอกก็อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะลองดูว่าการเสนอแคนดิเดตเปลี่ยนตัวจากเพื่อไทยแล้วจะได้เสียงสวเพิ่มขึ้นขนาดไหนก็จะได้ประเมินกันถูกและถ้าหากเสนอซ้ำได้ก็เป็นโอกาสที่จะไปหาเสียงเพิ่มจากฝั่งสวและฝั่งสส
อืม
คือถ้าแคนดิเดตแต่ละคนมีโอกาสครั้งเดียวเนี่ย มันก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อจะเอาให้ได้
ใช่
ทีนี้แหละมันก็เปิดโอกาสข้ามขั้วไงแต่ถ้า
<chuckles> มันเออ เนาะ
โหวตซ้ำได้แม้ว่าจะเป็นคนเดิม
ก็ไปดีลเพิ่ม
มันก็ยังไม่ต้องรีบข้ามขั้วตั้งแต่การโหวตรอบแรกไงประเมินเสียงสวก่อน
แล้วก็ไม่ต้องข้าม อ๋อเข้าใจคุณชัยธวัชแล้ว
เอาเฉพาะเสียงสวให้เห็นก่อน
เออ ๆ